สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ ไปไหนก็ไป Thailand นะครับ พาท่านผู้ชมนะฮะมาที่เขาวงพระจันทร์นะครับ ผมก็ นะฮะวันนี้ <laughs> อยากจะมา หลายรอบแล้วนะฮะตอนนี้เขาเปิด ให้ ขึ้นมาสักการะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมพระข้างบนก่อนดีกว่านะครับ ไป
เดี๋ยวนี้เขาทำทางขึ้นดีแล้ว เมื่อก่อนนี้ป้ามาขึ้นสมัยเป็นสาวโอ้โหโคตรลำบากเลย
ขึ้นยังไม่ถึงไหนนะฮะเหนื่อยแล้ว นะครับ <laughs> นี่แค่ขึ้นมาไหว้ พระรูปเอ่อพระองค์ใหญ่นะฮะ นะครับ นี่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไป ข้างบนเลย นะครับ เหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับ โอ้จะไหวไหมเนี่ย เหนื่อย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 ไปเดี๋ยวว่าไปถ่ายรูปพระใหญ่ก่อนนะครับ ดูท้องฟ้าสิครับ ผมว่าผมเจอฝนแน่ๆนะ ไป ทำเวลาหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ใหญ่มากครับ ดูข้างล่างเหมือนไม่ใหญ่ฮะ แต่พอขึ้นมา โอ้ใหญ่จริง ฝนตกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปข้างล่างก่อน ไปตั้งหลักก่อนนะฮะเพราะว่าฝนออกมาแน่ๆเลย <laughs> รีบลงไปข้างล่างก่อน นะครับ ก่อนที่จะเจอ หาฝนใหญ่นะครับ หน้าฝนแรงมาก ฟังเสียงฟ้า <laughs> โอ้ ไปไปหลบก่อนครับหลบก่อน ไปฝนหยุดตกแล้วครับท่านผู้ชม ลุยกันนะครับ นี่ครับเริ่มแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก้าวบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ อีกสามพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้านะครับผมไปลุยกัน พักได้แป๊บนึงแล้วครับ ประมาณแค่หกร้อยกว่าขั้นนะฮะอีกประมาณสามพันกว่า นะครับ ไปเดินทางกันต่อนะครับพัก ห้านาที
พระเหลืองนะเนี่ยพระเหลืองนะเนี่ยไปไหนรู้ป่ะเนี่ย กลับบ้านนะดิ
หนึ่งพันเองนะ นะครับ หนึ่งส่วนสี่ โอ้ ไป พึ่งคัน เดินมาต้องไกล พึ่งพันขั้นโอ้ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ยิ่งชันครับท่านผู้ชม นะครับ จะเป็นลม เดี๋ยวขอพักก่อน โอ้ยตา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 ย
ทำลาวไว้ให้ดูตัว
เตรียม ถามว่ามีใครจะรุ่น เยี่ยมสมบูรณ์นะ
สองพันขั้นแล้ว สองพันขั้นเลยครับ นะครับผมก็ นั่งพักเป็นช่วงนะครับคนก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าฝนจะ มาอีกรอบแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เฮ้ย let's go
พยายามสไลด์เอียงข้าง
โอ้ สองพันห้า เหนื่อยมาก
แก้ว ไปทำไมอ่ะ
ถ่ายทำเฉยๆครับ
เมื่อคืนนี้ก็ก็ถ่าย
ครับ
ผู้หญิง
อืม
ถ่ายทำชงน้ำ แดงโซดา
เอาเย่ไปไหนแล้วแป๊บเดียว
คือมันไม่ได้ชันธรรมดานะ นะครับมันชันแล้วมันเอียง เอียงซ้ายเอียงขวา มันทำให้เหนื่อยขึ้นไปอีกนะ แล้วก็บวกกับ พื้นที่แฉะๆนะครับ มันก็จะขึ้นยากขึ้นอีก โอ้ ไป อีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว สู้ๆให้กำลังใจตัวเอง นะครับ โอ้ย นู่น สามพันขั้นแล้วครับ ว้าว อีกอึดใจเดียวครับใกล้ถึงแล้วครับ ไป อีกนิดเดียวฝนก็จะมาด้วย อีกนิดเดียวครับ อีกไม่กี่ขั้นก็ถึงแล้ว โอ้ นี่ครับประตู ข้างหน้า ถึงแล้ว
โอ้เอาหัวเหรอ ถ่ายแต่หัวเหรอ
ถึงสักที
เดี๋ยวก่อน
ถึงแล้ว ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วเว้ย โคตรเหนื่อยเลย ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ กับเขา เขาอะไรนะลืมเลยเหนื่อยจนลืม เขาวงพระจันทร์ นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ เฮ้ยสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น โอ้นี่ คนเยอะมากเลยครับ ยิ่งค่ำนะฮะยิ่งเย็นก็คนก็ยิ่งขึ้นมาเต็มเลยฮะ ดูบริเวณข้างบนนะฮะ นี่ครับดูคนซะก่อน นะบรรยากาศรอบๆดูซะก่อนนะคนอย่างเยอะเลย ได้มาม่ามากินนะครับร้อนๆนะครับ ไม่มีน้ำเปล่าด้วยนะครับ น้ำเปล่าหมดด้วย จบสิ้นภารกิจแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์
นะครับ กลับไปไหนก็ไป Thailand ด้วยกันนะครับ
วันเสาร์เราไม่เศร้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่
เราไม่โศก
สวัสดีครับ
นะ ไม่โศกไม่